โอเคสวัสดีพี่น้องชาวไทยนะครับ วันนี้ปลาวาฬจะมาลอง skill ฝึกเดาะอีกรอบหนึ่งซิว่า จะได้สักเท่าไหร่นะครับ เอาจะได้เดาะไหมวันเนี้ย <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 18 19 20 21 22 23 4 25 26 7 28 29 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 60 ครั้งนะครับ โอ้โห ถือว่ายอดเยี่ยม 60 ครับ โอเค